สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องลินอีกเช่นเคยค่ะ ที่เต็นท์ RB64 รถบ้านเสรีไทยค่ะ วันนี้นะคะน้องลินมีรถสภาพดีๆ พร้อมใช้งานมาแนะนำอีกแล้วค่ะ ก็คือรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะคะ Toyota Innova นะคะ สองจุดศูนย์ วี ค่ะ ตัวนี้จะได้เป็นตัวท็อปแล้วก็ปี สองพันสิบสาม ด้วยค่ะ เป็นสีขาวนะคะ สวยแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวน้องพาไปชมรอบๆตัวรถกันก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะ ไฟก็ใสๆค่ะ ไม่มีหมองนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะรวมอยู่ในโคมไฟด้านหน้านะคะตรงนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ค่ะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมค่ะ ก็จะเป็นโลโก้นะคะ โตโยต้านะคะ ตรงนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพค่ะ ตรงนี้นะคะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้แล้วด้วย แต่งสวยมาให้แล้วค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่ตัวล้อกันต่อนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวล้อกันต่อนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้เป็นนะคะล้อขอบ สิบห้า นะคะ ขนาดยางนะคะ หนึ่งเก้าห้าหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ นี่เลย ตรงนี้นะคะก็จะมีนะคะ ไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างมาให้นะคะ แบบนี้เลย แล้วก็มือจับประตูนะคะ เป็นแบบโครเมียมค่ะ มีคิ้วกันกระแทกมาให้ด้วยค่ะ แบบนี้เลย สวยงามมากค่ะอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านท้ายกันต่อเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะ ตรงนี้ก็จะมีสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ แล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนมาให้ด้วยค่ะลูกค้า ตัวนี้นะคะมีกล้องหลังมาให้แล้วด้วยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้นะคะ Toyota นะคะ แล้วก็ Innova ค่ะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัว V เนาะก็เป็นตัวท็อปค่ะอ่ะ เดี๋ยวน้องเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ลูกค้า นี่เลยค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมที่ภายในตัวรถกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ภายในรถนะคะ เริ่มที่แผงประตูนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบุด้วยหนังนะคะ แล้วก็เสริมด้วยลายไม้นะคะ กระจกนะคะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งสี่บานค่ะ ฝั่งคนขับก็จะเป็นออโต้เนาะ นี่เลยอ่ะมาต่อที่พวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จะแบบเป็นแบบหุ้มหนังนะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กนะคะ ฝั่งคนขับให้ค่ะ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารให้ด้วยนะคะ ลูกค้า ต่อที่คอนโซลด้านหน้านะคะ ก็ไม่มีริ้วรอยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจอ ดี วี ดี นะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์ดิจิตอลค่ะ ใช้งานได้แอร์เย็นค่ะลูกค้า ตรงนี้นะคะจะเป็นที่จ่ายไฟมาให้นะคะ อีกฝั่งก็จะเป็นที่จุดบุหรี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีสามารถวางแก้วน้ำได้ค่ะ จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแบบนี้เลยแบบขั้นบันไดค่ะลูกค้า ตรงนี้ก็จะเป็นเก๊ะ นี่เลย สามารถเก็บของใช้งานได้ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นเก๊ะเหมือนกันค่ะ โอ้ เก็บของได้เยอะเลยค่ะลูกค้า นี่เลย แล้วก็มาด้วยเบาะหนังค่ะ เบาะก็ไม่มีรอยขาดเลยค่ะ นี่เลย เดี๋ยวเราไปต่อที่เบาะหลังกันเลยค่ะ มาต่อที่เบาะหลังนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ โอ้โห ก็พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะสามารถปรับนะคะ เลื่อนได้เลยค่ะ ลูกค้านี่เลย อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะจะมีจอเพดานมาให้ค่ะ นี่เลย สามารถใช้งานได้ค่ะ แล้วก็มีแอร์มาให้ทุกตำแหน่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตอนสองนะคะ หรือว่าแถวสามนั่นเองนะคะ ลูกค้า เบาะแถวสามก็สามารถนั่งได้จริงนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ มีที่พักแขนมาให้ด้วยค่ะ สะดวกสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวน้องไปนั่งเบาะสามให้ดูนะคะ นี่เลย สามารถนั่งได้จริงค่ะ นี่นะคะเบาะแถวสามนะคะ ที่หนูนั่งก็สามารถนั่งได้จริงเลยค่ะโหสบายมากเลยค่ะ นี่เลยแล้วก็มีแอร์มาให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะคะ นั่งสบายเลยค่ะ เป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่หน้าห้องเครื่องกันต่อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อที่หน้าห้องเครื่องกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ วี วี ที ไอ ค่ะ เครื่อง สองจุดศูนย์ ค่ะ นี่เลยแล้วก็คานหน้านะคะ ก็เดิมๆค่ะรูคมนะคะ คมกริบค่ะลูกค้า แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ สติกเกอร์นะคะ มอกก็ยังอยู่นะคะ ลูกค้า น้ำมันนะคะ ไม่มีหยดไม่มีเยิ้มค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ได้ดูรอบๆตัวรถภายในตัวรถกันไปแล้วนะคะ ใครที่สนใจนะคะ Toyota Innova นะคะ สองจุดศูนย์ วี นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปแล้วก็ได้ปี สองพันสิบสาม เลยค่ะ สวยเฉียบขนาดนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สี่แสนสองหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นค่ะลูกค้า ราคานี้นะคะ รีบมาจับจองกันเลยค่ะ ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องจะลงรายละเอียดไว้ด้านล่างนะคะ แล้วก็หนูนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของหนูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ